จะมาดูอะไร โอ้ หน้าบ้านนิ่มนวลมันคอนกรีตแล้วเด้อ โอ้ ຖົມ ພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນເຮົາຊິເລີ່ມເຮັດທາງເນາະ. ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າມາສົ່ງປູນ. ໂອ້ ປູນມາແລ້ວ. ພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງທາງ ນີ້ ເຮົາເຮັດຮອດນີ້ເນາະ. ເອົາປູນລົງ. ໂອ້ ລົດປູນ ປູນເປັນຕັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຕັນຢູ່ດອກ. ສ່ຳເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາສັ່ງມາສ່ຳເກົ່າ. ໂອ້ ມື້ອື່ນສານຕໍ່ທາງເຮົາ. ນີ້ເທໄດ້ ໂອ້ ທາງຄອນກຣີດ ປາຕີນມາເສີຍ ພາມານຳລົດເຂົາ. ຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິມີທາງທ່ຽວງ່າຍແລ້ວບາດນີ້. ແຖວນີ້ຢາກບາງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໜາປານໃດ ແຖວນີ້ບໍ່ຢາກໜາ. ນີ້ແຫຼະ ຮອດແຕ່ນີ້ບໍ່ໜາປານໃດ ແຕ່ວ່າກາຍນັ້ນກໍໜາຢູ່. ສາຍປ່ານໄປໃສລະ? ເມືອລະ? ເອົາ ເມືອລະ? ເອີ ຜູ້ຢູ່ເຮືອນຜູ້. ເອີ ພີ່ນ້ອງ ມາເຮືອນເນາະ ມາເຮັດອັນນີ້ ເອົາເຂົ້າປູກລົງ ແຊ່ທີລະເລັກທີລະໜ້ອຍ ວ່າຊິຫວ່ານເຂົ້າ. ໂອ້ ລູກສາວຫົດຜັກໃຫ້ ປ້າ ຕາຍເບິດ ຕາຍຜັກນະ ຕາຍ. ຢ່າໃສ່ຫຼາຍຕິປານ ເອົາ ມັນຖ້ວມແຕງໂມຕາຍແລ້ວ. ໃສ່ໝ່ອງອື່ນ ໄປບຸ ໝ່ອງໂຕບໍ່ທັນໄດ້ຫົດພຸ້ນ.
ສີດໃສ່ ລູກສາວຢາກຫົດຜັກໃຫ້ແມ່. ຕາ ແມ່ໄປເອົາເງິນໃຫ້ລູກຄ້າກໍເດີ ຫົດໃສ່ໝ່ອງໃໝ່ເລື້ອຍໆ ໝ່ອງໃໝ່ເລື້ອຍໆ ມັນຊິຕາຍໄດ້ແນວນະ ຫົດມັນທົ່ວ. ຫົດໃຫ້ແມ່ ຫົດມົ້ວຊົ່ວ. ອ້າວ ຖອດ ອັນນີ້ເປັງທັກເບິດ ຢາກເຮັດໃຫ້ແມ່. ມາ ແມ່ຫົດເອງ ເຈົ້າເກັ່ງແລ້ວລູກບາດນີ້ ມາ ພໍບາດນີ້. ພຸ້ນ ຈະເຕັງຜັກຈົນຫັກເບິດ ໝຸ່ນເບິດລະ. ພີ້ນີ້ ຮະ ຈະຫົດອີກບໍ່? ມາພີ້ ມາເບື້ອງນີ້. ໂຕນັ້ນບໍ່ຕ້ອງຫົດມັນລູກ ມັນເກີດເອງມັນຊຸມນັ້ນ. ດຽວຈັ່ງໄປ ບໍ່ຫົດທີ່ເບື້ອງນີ້ ດຽວຈັ່ງໄປຫົດເບື້ອງນະ. ມາ ນີ້ຫົດໃຫ້ມັນກະຈາຍຈັ່ງຊີ້ລູກ ເຫັນບໍ່ແມ່? ຮະ? ໂອ້ຍ ອີຫຼ້າມັນຫົດບັກພິກໃຫ້ແມ່ເສີຍທາງນີ້.
ບໍ່ເກັ່ງ
ບໍ່ທັນໄດ້ເອົາຝຸ່ນມາໃສ່.
ແມ່ບໍ່ເກັ່ງ.
ໂດຍ ແມ່ບໍ່ເກັ່ງ ແມ່ບໍ່ເກັ່ງຄືລູກບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ້ມາຫົດບັກກະໂພດເຮີ້ຍ. ໂອ້ ກະໂພດເຮົາພີ້ ງາມ. ມາ ມາ ມາສີດມາລູກມາ. ນີ້ຈະບີບ ຈະເສຍມືບີບມາ. ແມ່ຊິສອນມາ ເອົາຈັບ.
ດຶງໄປນີ້.
ບໍ່ຕ້ອງດຶງ. ອັນນັ້ນຈັ່ງເອົາໄປເບື້ອງນັ້ນລູກ ຫົດເບື້ອງນີ້ແລ້ວກ່ອນ ນີ້ບີບຈັ່ງຊີ້ ບີບ ເອົາມືບີບ ເບິ່ງ ເອົາ ບີບ ເຫັນບໍ່? ຫັ້ນເດ ບີບໄປ ສີດໄປ ສີດໄປ ສີດໄປ. ອໍ ເຢີ ເກັ່ງເຮີ້ຍ ສີດໄປໄກໆລູກ ຍໍໄປ ຫຍັບໄປອີກ ຫຍັບໄປພຸ້ນ ພຸ້ນ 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 ກົກມັນ ຫຍັບໄປພຸ້ນ. ຈັກ ບັກສຸກມັນຊິປູກອີ່ຫຍັງຂອງມັນບໍ່ຮູ້. ສີດໄປເລື້ອຍລູກ ສີດໄປ ສີດໄປພຸ້ນ ຫຍັບໄປ ຫຍັບເຂົ້າໄປໃຫ້ມັນເຖິງ ຫຍັບເຂົ້າໄປລູກ ຊ່ອຍແມ່. ຫຍັບເຂົ້າໄປລູກ ຫຍັບເຂົ້າໄປໃຫ້ມັນເຖິງ ມັນປຽກລະຫະ. <laughs> ບີບໃຫ້ມັນຖືກ ບີບໄປໃຫ້ມັນທົ່ວ ໄປ ຍ່າງໄປເລີຍບັດນີ້. ໂອ້ เก่งเฮ้ย พูนฉีดไปทางนั้นน้ำทางนั้น ทางนั้นผู้น้ำ เออฉีดไปพูนทางนั้นไว้ไปพูน เออ เออ เออแน่นอนนะลูกเออ เฮ็ดเป็นนะเว้ย ฉีดไปมองได้พัก ฉีดไปบัดนี้ย่างไปบัดนี้ ย่างมาทางนี้ย่างมาทางนี้ ฉีดไปเรื่อยเออฉีดใส่ผัก ไปเบื้องนี้เฮาหดแล้วแหละพ่อเฮาไปหดเบื้องนั้นเบื้องเฮาบ่ทันหดฉีดใส่ฉีดใส่ผักซี่นะเออนั่นแหละลูก ฉีดใส่อีก ฉีดใส่ เออ เออ ฉีดใส่ ฉีดใส่ เออ เออ โอ้หัดเอาแต่มันสิเป็นชาวสวน สาวสวนได้นี่โอ้ย พี่ฉีดมาสิพูนบอลเฮาบ่ทันได้หดพูน
มันก็สิเฮ็ดเอง
เอา
มือ
เฮ็ดเบาๆลูก เออหั่นแหละหั่นแหละค่อยเออหั่นนี่หั่นนี่ นี่ นี่ เออเอามือใส่แต่นั่นแหละเออหั่นนี่ <laughs> หญ้าก็เบิดผักก็เบิด ไปหดบัดนี้ย่างไปเรื่อย ย่างไปหดตัวนี้บัดนี้เออไป ย่างไป ย่างมาทางนี้ ย่างมาทางนี้ ไป ย่างไป ดึงไปหดฉีด ฉีดคือเก่า เออฉีดใส่ เออตอนแรกบ่ทันได้ถึกน้ำก็หด อ้าวกูบ่หดดอกดอกไม้ค่ะมันมีน้ำแหละ หดแต่ผักค่ะ เดี๋ยวหญ้ามันสิเกิด หญ้าเกิดคักแน่บัดนี้ ฉีดอีกลูก นี่ฉีดไปอีก นี่บายค่อยๆมันก็หนีละ เฮาบ่ต้องบายมันแห้ง เออนี่บายติดๆหม่องนี้ นี่หม่องนี้ เออเห็นบ่ นี่นี่เห็นบ่ นี่ เอาไปใส่บอนไม้บัดนี้ จับ จับดีๆติล่ะ จับเชือกดีๆเออบ่ต้องบีบเขาแห้ง บีบเขาค่อยๆบีบค่อยๆจังซี่ลูก นี่บีบค่อยๆจังซี่นี่แม่สอนนี่ตั้งใจเฮ็ดลูก บีบค่อยๆนี่ ค่อยๆเออค่อยๆนี่จับจังซี่น้ำ กำจังซี่น้ำกำเออ เออ ไป สิใช้ผักซุ่มนี่บัดนี้ เออ ไปสีใจให้มันทั่ว สีใจให้มันทั่วลูก จักเข็ด สีใจลูกไปย่างบัดนี้ ย่างไปเรื่อย ดึง มาเบิ้ง นี่สีใจ แล้วก็ดึง ลูก สีใจไป พูดสีใจไปใช้ผักหอมบัวบัดนี้ ซุมนี้เขาโพสต์บัดแล้วไปดึงไป ดึงไป ไป ไป ไปเอาไปใส่ เออ สีใส่ลูก สีใส่มันถือลูก ยับเข้าใกล้ๆคันมันบ่ถึงกะ เออ ยับเข้าใกล้ๆไป เออให้มันทั่วลูกเด้อ ให้มันทั่วเบิดทั่วแจมันผู้ พี่ผู้แจมันบ่ทันได้ถือ ฉีดไปติล่ะ ฉีดไปจังซี่ บ่ฉีดใส่ผักบัวพี่ลูก ฉีดใส่ผักบัว เออ ไป ฉีดใส่ผักตัวนี้บัดนี้ นี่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  นี่นี่ตัวนี้เออ มาบัดนี้ฉีดใส่ ฉีดใส่พี่ นี่ ไปนี่ นี่นี่ให้มันทั่วจังซี่ลูก เออ อ้าวอีดาเก่งหลายอ้าว มันถึกแม่เปียกหมดแล้ว เอาพี่ เอาพี่มาฉีดตัวนี้บัดนี้ เอามาฉีดทางนี้ลูกพี่ มันพอแล้วตัวนั้น อ่ะ เอาสีใส่ เปียกหมดแม่ ดีนะบ่เปียกโทรศัพท์ เปียกหมด โอ้หดผักก็เป็นเฮ้ย เก่งหลายลูก โอ้ โธ่ สาวไทบ้านเรียบร้อยเปาะแปะบ่ เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะบ่ โอ้ เปลี่ยนมาทางนี้บัดนี้ ไปหดหัวสิไค พี้ทางนี้ ทางนี้ พี้ทางกกแคพี้ เออ เอาไป เอาไป ไป ตัวใดหัวสิไค หดเบิ่ง นี่ผัก เออ หด ฉีดให้มันบ่กระจายหลายติลูก ค่อยบีบ เออ แนวนั้นแหละลูก หดให้มันทั่ว ตัวนั้นหญ้า หดผัก ไป ผักในเฮือผู้ไปหด ดึงไป ยับไป ยับเข้าใกล้ๆ เออ บ่ต้องให้มันออกนอก หดแต่ในเฮือ ไป ยับไปลูก
ไป
เฮือเฮา เออ ดึงไปลูก ดึงไป เออ ดึง หดให้มันทั่วลูก เออ หดให้มันทั่วเบิด หดให้มันทั่ว หดยับมาซุมนี่แน่ติ พี้ยับมาพี้ หดให้มันทั่วเบิด หดบักกะโพดบัดนี้ หดบักกะโพด เออ บัดนั้นจั่งอาบ หดข้าวโพดนะ จักหน่อยเฮ็ดเป็นกะขี้คร้านนะบัดนี้ ตอนเฮ็ดบ่ทันเป็นเนี่ยดูอยู่ดอก เฮ็ดเป็นแล้วขี้คร้านนะบัดนี้ พู้นลูก ตัวนั้นมันบ่ทันหด โอ้ เปียกเบิดแล้ววะ เปียกเบิดแล้ว ไปหาอาบน้ำบัดนี้ เจ้าหั้นเปียกเบิดล่ะ เปียกเบิด
ทุกคน ล้างตีนให้ข้อยแน่
ไปล้างอยู่ห้องน้ำพู้นไป ล้างอยู่นี่มันก็บ่ร้อนคือเก่าหรอก ไปย่างไป แก้ส่งเด้อ ไปล้างอยู่ห้องน้ำ แก้ส่ง สาวหดผักให้แม่มื้อนี้ โอ้ย เก่งเหลือเกิน ผักหอมจีน พอได้กิน ปลูกใส่เสื้อมันก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวละ มีดหน่อยดำตัวนะฮะ
จาก
พี่น้อง
ตามมีดก่อน เอาไปแดกก็ได้เกิดมันก่อน
ปลาแดกปลาซิว หาเบิ่งให้ในเด้อมีดหน่อยๆบางๆเออ
ดูดมากไหม
มีดน้อยๆฮะ บ๊อบ มึงเอากล้วยมาเฮ็ดหยัง โอ้ ไม่ซื้อตังมา จะเอามานั่งอีกล่ะ จูโอ้จูโอ้จูโอ้จูเป็นโรคขาสั่นโรคขาสั่นโรคขาสั่นเออโรคขาสั่นเบิ่งอีเอา
เฮ็ด
เฮ็ดโรคขาสั่นเบิ่ง อีเฮ็ดโรคขาสั่นนะ
ไม่เห็นดอกท่าน
ก็ดึงดึงดึง
ฮันเด
ดึงดึงดึง
จะซื้อมาจะใช้นี่กับมัน
โรคขาสั่น อยู่ตลาดเฮ้ยมึงสาวนี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
แม่บอก
เออฮันแหละ
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ๊ยเอา
เอาสมมาสู่แม่ปุ่งกิน เทื่อแม่ปุ่งอยากอยู่บ่ อยากบ่อยากซ้ำ
โอ้ยบอกม่วง
บุกม่วงเฮ้ย
เรื่องอะไรนี่แหละบ้าน
20,000โห เขาขายได้เนาะของมันเป็นก้อนหมูเนาะมันก็ได้ขาย
แม่นบ่วะ
ยังอีกพวกหนึง
เรื่องม่วงซ้ำนะดูบ่
ม่วงซ้ำระดูจักจังมองอีหยังบ่ฮู้ แซ่บอยู่บ่
นี่
กินนิ้ว
พอดีกินผสมบหวาน
แนวมักมึง
อะไรที่น่าเลย
เออ
เบิ่งสักทีโคก
แนวมักบักนิ้วคือกันอีก
นี่ทำไมว่า
เออ
กลัวไหมมา
กลัว
สุกสุกเอ้ย
เออ
เห็นว่ามัวเอิ้นกับสิมาเขียดเด้อ
เอากินส้ม
เขามาส่งปูนนะฮะ
มันไปเบิ่งเพลง
จะไม่ถ่ายจะโดนเหรอ
เรียนมาโบจาก
โอ้มันได้บักม่วงมันใช้ดอกเอิ้นกู
โอ้ยกู อันนี้กูอีเม
คือบ่กินอยู่ผิดสูเนี่ยมันเสียนะ
นี่ถูกปะ
ไปเอาไป
คือสื่อโต๊ะมาเห็นนะ
ไปเอาโต๊ะมากิน
มาไว้
มานั่งอยู่นี่นี่
นั่งใช้สู
ตูดมา
เออเอาตูดออกมานอกพี่หามันนอกพี่
นั่งไปนั่งแก่ผม
เอา
ตั้งค่าคนนี่
เดี๋ยวมาตีสู
มาพี่มาพี่
ยัง
เออเดี๋ยวมันก็บ่เดี๋ยวมันแดดไปพุ่นอยู่แล้วมันโฮมไปพุ่นเลย
เอาโฮมไปพุ่นเด้อ เอาช่วยกันช่วยกัน โอ้
โอ
มันสูงโพดนะ
กูบ่นั่ง้ได้เบิกนะกูสินั่งเบิกนะกู
มันเงียงเงือบงับงับอยู่ฮะ เอามาปูนผีเป็นยังเฮ้ย
เอามาปูนพี่ชู
โอ้ยแม่พูด
นี่แหละมา
โอ้ย เอามาปูนพี่ชูเอ้ย
นี่แหละอีโด
โอ้
เออ
อันเนี้ยมาห่อ
ห้องแบบพี่หาในห้อง
โอ้ยขี้มูกเขียวหย่อนยั่วๆอยู่พวก
มันก็ถือแดดแต่ว่า
เนี่ย
เนี่ยมึงนั่งอยู่เองกูบอกว่านั่งปูน
เอามาพี่โจมาพี่
มาไปสู้มา
หันนั่งอยู่หันเพื่อนกูเห็นว่าสิขับนั่งตันทางอยู่
มาถ้ารถออกก็รถเข่าด้วยสินะ
มึงสิออกซะบ่
เอาสมมติ
เป็นง่ายเบาๆนะ
บาดันจังง่าย
นี่อ่ะอย่างนี้
เออ
นี่
โอ้ย
มา
นั่งนี่ สบายรถออกกันย่อยไปเถอะ
ไปแห่ แห่ไปตามกัน
นี่ว่าตั้งมานี่เอา
มันเขียน
เออ
เดี๋ยวอยู่เพื่อนกูผูอันหนึ่งแล้วเอาไปนี่
เดี๋ยวว่านั่งใส่แต่
สีเขียว
เราไม่ได้
ว่า
ไปเอานิ้วสีดำฮะเอามา
สีเขียวสีเขียว
ลูกมึงมักมีเปลือกหรือเปล่า
ใจไม่เท่าไปดอก
เราสีเขียวด้วยล่ะของเอ๋ย
นะหมดท่านมาอาสาเจสวน
เอาเบิ้ง
ปกครอง
นะฮะ
จึงเลยนะสุบยางมากว่าเออ
เอาตั้งหน่อยมานำเด้อเดียว
เดี๋ยวจะไปบ่ จึงเลยนะสุบยางมากว่าจะไปเอาอันหนักท้องไปเพ่
เอาเจ้าหน่อยบาเด็กหน่อยบัวได้นั่งตัว
น้ำมาแต่ใส่เฮ้ยน้ำอยู่นี่
จ้า
เออ
มันคือมีน้ำขึ้นมาเองมัน
น่ะมันซึมมา
บ่เพชรโด
กูยังว่าบ่เผ็ด
ท่อแตก
โอ้ท่อแตกแล้วนี่ ท่อไผได้ท่อเฮ้าแล้วนี่
ตามไปน้ำเด้อ
เนาะ มันเคยแตกอยู่นี่หะนะ
บ้านนี่ก็มีแล้วเหรอบ้าน
เออไปจะปมน้ำมันก็ขึ้นมาโลด
แต่พี่อีกเพื่อน
แตก
ไอ้เพชรเด้อ
แต่คนไหน
มึงมักมีเปลือกหรือว่ากูมีเปลือก
ไปได้กันแล้ว
ท่อหัว
คนสบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
ตั้งหน่อยเอามาโหลดเอาพ่อจำหันแหละเอามาซะ
เขาว่าจะเลี้ยงกับบ่จัก
เป็นอย่าง
เพราะว่า
ของเรา
จะเลี้ยงกับของเฮาอยู่นำกัน
อีหยังลูก เออ
มันแตกบ่ ห่วงเนี่ย
บางเทื่อเฮาก็บ่ได้โปม ตอนนี้
บ่เฮาของเฮาของเฮามันแตกทำอิฐนะ เฮาบ่ได้แปลงมีแต่ของเฮาของเฮาหันได้แตกของเราจะยังบ่ได้แตก
ตัวนี้กระแตกตัวนี้กระแตก
ถึกจังเพศเพศได้ซะบ่
เท่ตึ๊กตึ๊กเลยมึง
บ่ กินสมเที่ยงเพศพอดี
เพื่อนแต่สมบอกคือบ่ได้ยินเสียงเพียเอาเลยยับมานั่งนี่
ไปบ้านคุณ ใจมันหมูเพชร
เถอะอี เถอะอีลงก่อนเถอะอี
แล้ว
เอาเถอะอีเอา
ขึ้นนิดกับปูน
ไปนั่ง กิน
ไอ้
แม่จะเสียตังค์ตลาด
มันบ่ได้เอาตังค์ตัวไหนเด้แม่เอาตังค์ตัวไหนก็ได้ดอก ไม่ยากหรอก
ไม่ไงเอาตังค์ตลาด
เออไม่อยากเอาตัวใดก็ได้ ไปพี่น้องเดี๋ยวกินสมก่อนนะ
ม่วงน้ำ
กินสมมักม่วง
โมแมนโมแมน
สุ่มกัน
ม่วงน้ำบ่
ม่วงซ้ำเลย
ยามเที่ยง
ได้ขอขวดได้ร้านหนึ่งแบบ
เพิ่มเลยดิขอ